วันนี้พามาตลาดน้อยนี้เนาะพามาชมตลาดน้อยหนึ่งเนาะนี่กำบ,บังนาดกับดอนหกสิบแปดเซนมาเพิ่งว่านะก็เจ้าขายกันได้อยู่บ้านเมืองอเมริกาเนาะนี่ก็มักมักแตงน้อยหนึ่งสองดอนสี่สิบแปดเสน กระโปงเ่อามากปงนี่งามเด้อพวกเจ้าเนี่ยเครื่องโลเครื่องโล่ซอ,องดอนสีหเซนดอนนี่ก็สามบาทเนาะไม่มักเล่นนะนี่ยมักเล่นนี่นาเครื่องโลดอนสาโอ้งามเด้อพวกเจ้านี่ย พักบัวดอนสิบแปดเเผ้วนึงอีกครึ่งโลยุ่งย่งไม่ก่ากับเจ้าใส้เผ้วนะอันนี้น้อยละ 98. เก้าสิบแซนน้อยนึ่งน้อยหนึ่งสาสบบาทอะโวคาโดอันนี้ก็ครึ่งโลครึ่งโลสาสบาทกับกบระเพแพงเนาะ สตรอเบอรี่อันนี้ซีดอนกเซนกระแพงนี่เขาจะซื้อเขาจะมาซื้อมักซารีเพราะวนนึงห้าสิบาเซนเนะเขาซื้อมักแตงไปต่ำอ้อมักแตงกังามนด้พระเจ้าเว้ยน้อยนึงส่ายน้อยนึง พวกสิบสี่เซนหักแต่งไปต่ำโหพอดีตองน่วยพอละบักเล่นเขาหน่วยนี่นะโอ้งามเราบักเล่นกัน,กน,กน,กนดนิโดนเขาสิบสี่เซนโตเครึ่งครึ่งโลเอาหน่วยนึง เอาเลือกเอาเลือกเอาตัวใดเนาะเอาตัวงามๆพันมานี่งามมัดเนาะตัวใดกันดีแดงแดงจูนพูน่นนะพอละถ้ามาเบิ้งว่าเมืองอเมริกาเพิ่นขเาขาจะขายกันนะใดอันนี้มักแรสเบอร์รี่เนาะแรสเบอร์รีก่ก็บองดอนกับฟหนึ่งซองดอนแปดสิบหกเซนนี่คือแบล็คเบอร์รี่ สองดอนหกสิบสี่เซนนี้กะโปเนาะสอนหกห้าสิบสี่เซนโอ้บักม่วงนี่เหี่ยวอกไปแล้วบักม่วงเจ็ดสิบแปดเซนเขาว่าทั้งเหี่ยวทั้งหวานนะบักม่วงบักม่วงมาแต่ Mexico, เม็กซิโกบ้านแม่นีิลีมาแต่เม็กซิโก กะเที่ยวกับเราพวกเจ้ามักเกี้ยงกันมันก,ก็บม,มักนาวมักนาวห้าสิบเจ็ดเซนนี่มักนี่หวานๆพวกเจ้ามักละแซงนี่หวนานมักละแซงดำเครื่องโลเครื่องโล่โลด่าดนเก้าสิบหกเซนตัวนี้ก็หวานเกินเลยก่านี่ อาหนึ่งเบิดของอยู่ของกินพวกเจ้าเว้ยเฮดก็มีนี่แถวนี้ก็มีอปปแอปเปิลเต็มเบิดเลยบอกอันนี้กับแค่รถนี่หมักแตงน้อยออเฮดเนาะ เฮ็ดกันงามเด้อพวกเจ้าบ่กบักใหญ่เอาไปน่ะเนียนเฮ็ดตามแจวเฮ็ดกินนี่ปิ้งแซ่บ่าพุพอร์เบลลามัสมัสรูมพามาตลาดเลยนะโอ้โหจี้ไปหาออนอ่ปีกไก่ก่อนเอาปีกไก่ ไส้นี่เขาบ่มากไปนมันขมเว้ยอู้รีนไานะร้นนานาไปด่าิีนเนี่ยเขาแซ่บพวกเจ้าเว้ยิีนงัวนะ่ะนี่ก็เงือกมันเงือกเงือกงว แม่ก่อนขโม่แพ่งปะนะพวกกินวันมะริเนี่ยจะมามาเอาตีกไก่เคอผมเคยรู้เคยว่าจะกินตีกไก่ตีนไก่กับแซ่<ๆ>ไม่ต้องได้เอาตลอดนะตีนไก่นี่ กินใกล้กับปีกใกล้มาเนี่โอเคอ่ะได้ปไปเลยเด้ดอามาเนี่ยเนาะพามื่อเหดกินมาเนี่บ๊ายบายมาเนี่ยพันว่าน่ะแมเนเจอร์พระมงสั่งซื้อกล้วยเนาะซื้อกล้วยเพื่อนพันวาเอาซื้อเพื่อนซะ อาตัวนีล้ละอืมโอเคอันนี้ข้าวจีเนะข้าวจีกับสองดอบข้าวจีข้าวจีพาเต้อันแบบบรรดาข้าเจ้านะโบมีอันพนักงานนะมีเราเฮ็ดเอง

นี่ก็สแกนอ่านตีนัมเบอร์ใช่เนาะไอเดมลูกับสี่ศูนย์ห้าหกสี่ศูนย์ห้าหกนี่ เน่สองดอนเก้าสิบเมตรเออแล้วันนี้ก็มักแตงเนาะมักแตงนี่ยเอากระเบื้องเอาให้ทำลูกก็เน่เน่เอากระเบื้องมาฮูมันฮูมักแตง,ง,กกงห,หตงรือบักตีใส่ก็ได้คิวคัมเบอร์เนาะนี่คิวคัมเบอร์จักอันสองอันเนาะนะเน่ ราคาดอนส okay. is, uh, องเซนเด้อใ่ n ันนี้มัมี number มี n u m b แล้วนะ n u m เจ็ดเก้าเตีไซสี่เจเก้าเก้า e เนี่ดอนสิเซนโอเค last one เนี่ยมะกกล้ยเนาะไอรัมลูกกับบางอีกบันเน่ย้บันแน่หนาเนี่ยสี่ส่นหนึ่งหนึเด้แปดสิบห้าเซนันนี้ก็แล้วเรียบร้อยสิดอนนาะเพเพ่เนี่ย <clears throat> Insert cash or select payment type. When <sighs> they go cart pay, what could a caught no Use pad to complete transaction. Hey. <their> นอ่าผูกเรียบร้อยนั้นเดียวบายเม็ดเจอได้แล้วจิเจ้าไาฉันกอนเงทางวลับบ้โอเคเมื่อเชือดแล้วลไ,ปกกไปนี่เรียบร้อยไปหากินเฮ็ดกินข้าวกันบ่เนี่ิโอ้หอนเมนื่อีรไปลูกฝนตกแล้วก็หอนเอานาอะซีบิดการเป็นยิวอ,อยู่เมืองไมกานี่นเระพกเจ้าเอ้ย<ม>ตื่นขึ้นมาก็ไปหา ลโลตะลีกับคึกครับอยู่บ้านอยู่เมืองไทยขอแลรวเนาะเซมเซมไปเมือม่อเมื่อรุ่นกันกนตีนใกล้น้ำกันไป